Hi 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 ทุกคนก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรีวิวโง่ๆนั่นเองเราได้รับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาก็คือเป็นแป้งพัฟแต่ว่าเป็นแป้งพัฟที่ราคาแบบเฮ้ยราคาย่อมเยาเวอร์อ่ะแบบร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะไม่ถึงสองร้อยเลยนะนี่ก็บอกนางไปว่าอ่ะถ้ามั่นใจว่าแบบถ้ามันดีจริงก็จะพูดไปตามความความจริงอะนะแต่ว่าถ้านางแบบว่าแย่เนี่ยก็ขอขอพูดตรงๆละกันสุดท้ายก็มาอยู่ในมือเทพแล้วนั่นเองนะคะก็เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Mr.Wat นะคะที่มีสามกล่องเนี่ยเพราะว่ามันนางมีสามเบอร์นั่นเองนี่ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเดี๋ยวเรามาดู packaging กันก่อนดีกว่านะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแตะแปะไว้ด้านหลังอย่างชัดเจนบางยี่ห้อเออก็ไม่ได้ติดไว้ว่าเบอร์อะไรก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะคือ ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยขาวเป็นพิเศษนะคะ ดับเบิลยู สอง คือผิวขาว ดับเบิลยู สาม คือผิวสองสีนั่นเองเดี๋ยวเราสวอชให้ดูดีกว่าว่าเนื้อเป็นยังไง นะฮะก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแตกต่างกันนะคะเบอร์หนึ่งนี้รู้สึกจะขาวเบอร์กลางๆนี่น่าจะพอดีเทพอะแล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์คล้ำก็ยังไม่รู้สึกว่าคล้ำมากนะจะรออะไรล่ะเดี๋ยวมาทาให้ดูกันดีกว่านะคะว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไงอะไปชมพร้อมกันได้เลยจ้า คุณผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเนื้อแป้งของเขามีสีที่สว่างมากเลยนะคะอันนี้เทพใช้เบอร์หนึ่งลงก่อนทาทาทาไปเรื่อยๆอาทาให้ดูครึ่งหน้าเลยแล้วกันนะคะ อาจจะเห็นได้เลยว่าเออก็เนียนนะเนื้อเนียนละเอียดอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียวถ้าพูดถึงเรื่องความเนียนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ยกให้เลยถือว่าโอเคไม่ตกร่องด้วยเม็ดสีอะไรพวกนี้มีความแน่นอยู่นะในเรื่องของสีนะฮะเบอร์หนึ่งยังรู้สึกว่ามันสว่างกว่าเทพไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองเอาเบอร์เบอร์สองมาทำเป็น contour ดีกว่าเมื่อเทพลงเบอร์สองบริเวณกรอบหน้าก็ยังรู้สึกว่ามันมันกลืนกับเบอร์หนึ่งไปเฉยเลยเออมันแบบว่ามันไม่ได้แบบดู soft ลงเลยอ่ะเออกรอบหน้าก็ยังไม่ชัดขึ้นเดี๋ยวลงเบอร์สามทับไปอีกดีกว่าอ่าพอลงเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันมีความไล่สีที่ ไม่ต่างกันอ่ะอืมเทพมีความรู้สึกว่าคนผิวคล้ำน่าน่าจะรอดยากอ่ะเอาจริงผิวสองสีผิวเหลืองที่สว่างนิดนึงอ่ะถึงจะใช้แป้งของเขาได้อ่ะนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันที่ห้องส่งกันดีกว่านะฮะเห็นไหมฮะก็ทาให้ดูอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วก็นี่ก็รู้สึกว่าแบบอ่ะมันก็สวงสว่างอยู่เนื้อแป้งเขาก็ดีอยู่อะไรอยู่อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยนะถึงแม้ว่าแพคเกจจิ้งเขาจะดูแบบอืมพลาสติกเป็นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าเม็ดสีหรือความเกาะหน้าเกาะผิวอะไรพวกเนี้ยเออเทพรู้สึกว่ามันทำได้ดีมากๆเลยนะฮะอันนี้เทพไปแบบว่า contour ที่เป็นของตัวเองอ่ะเป็นสีน้ำตาลอ่ะปัดอีกทีหนึ่งนะคะมันก็จะได้สีนี้เพราะว่าสีเข้มสุดของเขาก็ก็จะไม่ได้สีประมาณนี้แต่ส่วนตรงกลางเนี่ยตรงกลางหน้าเนี่ยจะเป็นการใช้แป้งเบอร์หนึ่งของเขานะคะมันมันสว่างมันพุ่งถ้าใครชอบแนวพุ่งๆเออมันมันดูโอเคเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เทพส่องกระจกกับแสงธรรมชาติข้างนอกที่ไม่ใช่แสง ในในห้องนี้นะเออก็ยังรู้สึกได้ว่าเออเนื้อมันแบบว่าเนียนอะราคาไม่ถึงสองร้อยบาททำได้ดีเลยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขายังเคลมมานะคะว่าควบคุมความมันได้ถึง สิบแปด ชั่วโมง ปกปิดพวกฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยด้วยเทคโนโลยี โอ ที เอส Treated Powder จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง มีค่า เอส พี เอฟ นะ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อไม่เปลี่ยนสีระหว่างวันเขาบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ waterproof ใช่ไหมก็อ่ะเดี๋ยวลองฉีดสเปรย์น้ำแร่ใส่หน้าดีกว่าว่าเออมันกันน้ำได้จริงไหมอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวฉีดให้ชุ่มเลยดีกว่านะคะจะได้รู้ว่าเออนางกันน้ำจริงไหม มาดูกัน หลุดไหม เฮ้ยไม่หลุด ไม่มีสีติดออกมาเลยอ่ะ เฮ้ยไม่หลุดจริงไม่หลุดจริงจังคุณดูเห็นไหมมันไม่มีสีน้ำตาลอะไรติดออกมาเลย เอออ่ะโอเคอ่ะโดยรวมโอเคมากเลยอ่ะไหนๆก็โปรโมทแป้งให้เขาแล้วอ่ะอ่ะพูดถึงลิปของเขาซะหน่อยละกันนะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นลิปด้วยลิปแบบสีนี้นะ น่าจะเป็นสีนี้เลยนะถามว่าแค่นั้นหมดหรือยังเขายังทำอย่างอื่นมาอีกนะคะก็คือสีทาเล็บนั่นเองอันนี้ไม่ขอทาให้ดูแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำยาล้างเล็บแต่ว่าสีของเขาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะเทพไม่ใช่เซียนที่แบบว่าเป็นเซียนทาเล็บอะแต่ว่าพอเท่าที่สังเกตอะรู้สึกว่าอ่ะมันก็โอเคนะมันก็ไม่ไม่ได้แย่นะอยู่เออเป็นสีแบบประมาณนี้นะคะ เออ ที่ชอบของ Mister Wat อีกอย่างหนึ่งก็คือ นางราคาไม่แพงเออราคาแบบย่อมเยาสามารถใช้ได้ตั้งแต่คนงบน้อยเป็นน้องๆหนูๆแบบนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยใช้ได้ตั้งแต่วัยนั้นเลยนะคะแต่ว่าน้องอ่ะเลือกสีให้มันพอดีพอดีผิวหน่อยนะคะถ้าน้องแบบไม่ไม่ได้ขาวจริงๆอ่ะอย่าใช้เบอร์หนึ่งนะหนูแล้วมาพูดถึงข้อเสียของเขากันบ้างดีกว่านะคะนี่คือตลับนี่คือพัฟที่เขาแยกมาก็ขอติเรื่องตลับไว้นิดนึงนะคะถ้ามีกระจกเสริมเข้ามาหรือว่าโดยรวมแล้วเป็นพลาสติกแน่นหนากว่านี้นิดนึงอ่ะมันจะมันมันจะเหมือนจะจะยกระดับเขาได้อีกนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแป้งแบรนด์ที่ถูกและดีนะคะแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวเชียวก็เนี่ยมันผ่องอ่ะเออแต่ว่าชอบตรงที่เขามีระบุเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไว้อย่างชัดเจนนะอ่าเกือบลืมเดี๋ยวเทพทิ้งช่องทางการจัดจำหน่ายของเขาไว้ข้างล่างดีกว่านะคะเผื่อใครสนใจเงี้ยก็ไปส่องๆดูก่อนเออปรึกษาเขาได้ inbox ไปถามเขาได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจบ แย่